ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพวกผมบัวเธอนะครับ ก็เนื่องจากว่า เราจะไม่พูดถึง ID แล้วนะ ก็อย่างที่รู้แหละ ID ผมจะกลับมาได้ในวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกานะ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับเป็นทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นของซื้อที่เป็นเกี่ยวกับไอเทมฟรีนะ ก็ เรามาประเดิมไปด้วยอันแรกเลยนะฮะ ก็คือ พวกไอเทมที่มันอยู่ใน แคตตาล็อกอันนี้นะ ซึ่งวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมตรงร้านค้าด้านล่างผมไหมกดไปเลย พอท่านผู้ชมกดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะบอกว่า ให้เราเนี่ยเก็บ Tommy Token ซึ่ง Tommy Token เนี่ย เราสามารถเก็บได้ เพราะว่า Tommy Token เนี่ยมันจะอยู่ทุก map มันจะอยู่ทั่ว map เลย เห็นไหมไอที่ว่าเป็นสีนั่นน่ะ ทำไมผมเดินไม่ได้ มันแปลกๆแล้วนะ ผมเดินไม่ได้ โอเคกลับมาแล้ว ก็ตัว Tommy Token เนี่ย ทำไมผมเดินไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ เกมเนี้ยมันควรจะพัฒนาแฮะ รู้สึกแย่เลย เนี่ยผมเคลื่อนที่ไม่ได้ท่านผู้ชม แย่มาก เอาเป็นว่าตัวโทเค็นทอมมี่เนี่ยมันจะเป็นเห็นสีส้มๆไหมตรงนั้นอะไอที่ว่ามันเป็นเหรียญสีส้มๆอะนั่นนะฮะที่เรียกว่าโทเค็นทอมมี่เนาะ โอเค เราไปดูวิธีรับไอเทมฟรีต่อไปนะอ้อผมลืมบอกไอตัวโทเค็นทอมมี่เนี่ยมันเก็บได้1ครั้งต่อ1เหรียญนะฮะ ก็คือพอเราเก็บ1เหรียญเสร็จปุ๊บเราก็จะได้แค่1เหรียญฮะ ก็เท่ากับว่าเราต้องเก็บ200กว่าเหรียญหรือว่าเป็นพันกว่าเหรียญอะกว่าจะได้ไอ layer code เนาะก็ นี่นะฮะ ตรงหมวกก็มีนะครับ ไอของพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นไอเทมเกี่ยวกับอวตารหรือเปล่า แต่ผมขอเรียกว่าเป็นของฟรีก็ได้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะ เราไปดูวิธีการรับไอเทมอันที่2กัน ก็ไอเทมฟรีอันต่อไปเนี่ย คือมันจะเป็นหมวกหรือ layer coat นี่แหละฮะ ซึ่งวิธีการรับตัวหมวกเนี่ย ก็คือให้ท่านผู้ชมอ่ะอยู่บนอากาศนะครับ ประมาณ 15 หรือ 20 วินาทีนั่นเอง นะ ก็อย่าให้มันบั๊กแบบนี้นะฮะ ขอให้เกมมันแก้ไขนะครับ ก่อนที่ผมจะกด dislike นะ รู้สึกว่าเกมเนี่ยไอ map ก็ lag แถมมันยังบั๊กอีก ดูดิ ผมยังไม่ได้ใช้จักรยานนะ เนี่ย ผม noclip ไปไหนแล้วเนี่ย เอา backroom ปะเนี่ย โอเคนะฮะ เราได้ออกเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ก็วิธีรับไอตัวหมวกเนี่ยไอท่านผู้ชม อยู่บนอากาศนะฮะ ประมาณ 15 นาที 15 วิดิ อย่างที่ผมบอกเนาะ ก็ ท่านผู้ชมต้องหารูโดนัทนะฮะ แล้วก็ให้เรานั้น ผ่านไปเนาะ ก็คือมันจะมีรูโดนัทให้เราไปอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะ ว่าไอ้รูโดนัทอันเบิ่มๆมันหายไปไหนนะฮะ ผมว่าอันนี้มันไม่น่าจะเป็น map พวก ขับจักรยานนะผมว่าเป็น map ragdoll มากกว่า ดูสภาพผมตอนนี้แล้วเหมือนกับคนที่กำลังอยู่ในการ ragdoll เลยฮะ โคตรทรมานจัด บอกได้เลยหลังจากที่ผมอัดคลิปนี้เสร็จผมจะไป dislike เกมเลย ก็นี่นะฮะ ให้ท่านผู้ชมขับมาตรงโดนัทเบิ่มๆตรงนี้เนาะ โอ๊ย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  noclip กู noclip อีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะฮะ ก็ ให้ท่านผู้ชมเดินตามผมมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกจะหัวร้อนแล้ว ออกจากเกมได้ ผมจะไปกด dislike แบบรัวๆนะตะกี้เนี่ย noclip ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ผมบินติดอวกาศเหลือแค่ตัว หลายรอบแล้วตอนเนี้ยโคตรหัวร้อนจัด โอเคก็อาจจะ lag เล็กน้อยนะฮะ เพราะว่ามีพวก player เบิ่มๆนะฮะ อยู่ใน map นี้เบิ่มๆนะ ก็เบิ่มๆเยอะเลยแหละ ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ ให้ท่านผู้ชมไปหาโดนัทเบิ่มๆคือลือเนื้อก็ให้ท่านผู้ชมเดินมาตรงนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเจอโดนัทตรงนี้ไหมไอ้ตรงพื้นเป็นขาวๆอ่ะ ที่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าลูกศรอ่ะ ให้ท่านผู้ชมเดินตามนะ เดินตามเลย นะครับ ก็จะใช้เวลานานเล็กน้อยเนาะ เพราะว่า แบบมัน lag ถ้าใช้จักรยานและจักรยานไม่บล็อกก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ แต่เนี่ยมันเป็นโชคร้ายสำหรับผมเลยนะ และไม่อยากจะแตะต้องจักรยานมากเพราะผมไม่อยากจะ noclip ไป backroom ให้ท่านผู้ชมเดินต่อไปนะครับ แล้วท่านผู้ชมจะเจอไอตัวฐานสีดำๆนะ แล้วมันก็จะพาเราไปหาตัวโดนัทบึ้มๆคือลือ นะฮะ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมจะเจอตรงนั้นใช่ปะ นั่นแหละ เนี่ยเจอโดนัทบึ้มๆคือลือแล้วนะฮะ เราก็ต้องใช้จักรยานนะ แล้วก็ผมจะขอใช้ Tap to Move แล้วกันนะครับ เพื่อความมั่นใจนะ ว่าผมนั้นจะไม่ noclip ตายเอาซะก่อน ก็กดไปเลย ฉันเกลียดเกมนี้ เอาง่ายๆนะ ผมขออธิบายเลยให้ท่านผู้ชมอ่ะ ผ่านโดนัทตรงรูนั้น แล้วก็ให้ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมอ่ะลอยฟ้าประมาณ15วินาทีนะฮะ หรือว่า10วินาทีแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะทำไปจนกว่าจะได้แบบนั้นแหละฮะ ก็ผมไม่อาจสามารถทำให้ดูได้ แต่ทำให้ดูได้จะดีมากๆเลยนะฮะ เพราะว่า เผื่อท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะครับ กลายเป็นว่าผมต้องมาอธิบายแทนเนี่ย เพราะว่าจักรยาน สักบักนะฮะ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ <laughs> โคตรแย่เลย โอเค เราไปดูไอเทมเฟียนต่อไปกัน โอเคนะครับ เรามาอยู่ไอเทมสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะ ไม่นับไอพวก ไอเทมที่ว่าเริ่มต้นนะฮะ ก็ ให้ท่านผู้ชมมายังจุดสีฟ้าๆนะฮะ แล้วก็จุดสีแดงๆเนาะ ก็มันจะมีแสงอยู่นะฮะ ก็ให้เราเดินไปเลยนะฮะ ผมลืมปรับก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินไม่ได้นี่ เรียบร้อย เดินไม่ได้อีกแล้ว โอเคเดินได้แล้ว นะครับให้ท่านผู้ชมเดินมาตามนี้เลยนะครับ ก็ ให้เรามายังจุดโซนตรงนี้นะ เพื่อทำการแข่งขัน อ๋อลืมเลย เราต้องมายังหน้า scoreboard ก่อน นี่นะ มันจะมีให้เราเล่นอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดตรงคำว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ เอ๊ะ เริ่มไม่มั่นใจละ กดดูดิเซิร์ฟเวอร์อะไร ไม่มี โอเค อันนี้ผมปรับมั่วนะฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละ แต่ว่าเหมือนจำได้ว่ามันต้องปรับตรง scoreboard นะฮะ ให้กดตรงคำว่าสตาร์ทนะ นี่นะ เดินตามมาเลย เดินจำมาเลย นี่นะครับ กดตรง ไม่ใช่ดิ คือวิธีการที่เราจะรับไอเทมฟรีเนี่ย ให้ท่านผู้ชมอ่ะ เป็นอันดับ3ของ เซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็ ง่ายๆเลยท่านผู้ชมแข่งได้อันดับ3นั่นเองนะ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันตรงนี้เลยละกัน นี่ตรงนี้ ยืนรอเลยนะฮะ มันก็จะเริ่มการแข่งขันเนาะ เราก็สามารถเลือก map ได้ เลือกอะไรได้อย่างเงี้ยนะ โอเค ก็รอไปนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะพาเรา warp เนาะ แล้วมันก็จะมี cutscene สุดแสนจะ epic ด้วยนะฮะ นี่คนเดียวด้วย เป็นคนเดียวที่แข่งขันด้วยสุดยอดเลย นะครับ ใช่แล้วผมก็กดข้ามไม่ได้ด้วย มันจะให้เราดูนะฮะว่า map มันโคตรจะยาวสักแค่ไหน และจักรยานเรานั้นโคตรดีสักแค่ไหนนะฮะ เห็นไหม แค่เปิดมาผมก็ลอยเหมือนขนนกแล้ว แล้วผมก็ดีดไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห หัวร้อนเลย เฮ้ย เผาไหม้ ตาย เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะ ผมจะไม่ทำให้ดู ท่านผู้ชมอ่ะ ต้องเป็นอันดับ3ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ หลังจากนั้นเราจะได้ของฟรีนะ ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าทำให้ดูไม่ได้ map bug ขอให้ map แก้ นะฮะ ก็ วิธีการรับไอเทมฟรี3อย่าง หมายถึง3ชิ้นที่ว่าผมอธิบายไปน่ะ ไม่ อันเนี้ยรวมกับเสื้อด้วยนะ เสื้อทั้งหลายเนี่ย ผมขอรวมเป็นอันเดียวนะ ก็ วิธีการรับไอเทมฟรีทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมที่จะซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยล่ะนะสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บุย